สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกๆ คนนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบสะสมเหรียญ บ่ว่าจะเป๋นเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับ แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ แบงก์ตี้ระลึก เหรียญตี้ระลึกต่างๆ จุผู้จุคนนะครับ ครับ คลิปนี้ EP นี้อยู่กับปู่หนานเช่นเคยนะครับเนาะ ปู่หนานนะครับ แบบสไตล์บ้านๆ นะครับ อู้กำเมืองเหนือง่ายๆ นะครับเนาะ นะครับ ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ครับ เหรียญตี้ท่านหันนี่นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ ปู่หนานก็เอาเหรียญนะครับ 25 สตางค์นะครับเนาะ มีทั้งสองสี ทั้งสีทองเหลืองและทองแดงนะครับเนาะ นำมาประกาศฮับซื้อว่าเป๋นแบบไหน เดี๋ยวทุกท่านทุกคนไปชมกั๋นว่าเป๋นแบบไหนและมีราคาฮับซื้อนะครับเนาะ เป๋นแบบไหนกั๋นนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อปู่หนานตวยนะครับเนาะ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ หวังว่าคลิปตี้ปู่หนานทำไปนี้นะครับ อาจจะเป๋นประโยชน์นะครับเนาะ บ่ว่าจะเป๋นข้อมูลนะครับ บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ หากกำอู้กำจ๋าใดผิดพลาดก็ต้องขออภัยตวยนะครับเนาะ เฮามาดูนะครับ เฮามาดูเหรียญตี้ปู่หนานนะครับ เหรียญตี้ปู่หนานเอามาหื้อดูนี่เป๋นแบบไหนนะครับ พ.ศ. ไหน ทุกท่านทุกคนนะครับ คงจะสงสัยเนาะ ปู่หนานทำไมเอาเหรียญสีทองแดงมาตวยกับทองเหลืองนะครับ เหรียญปู่หนานจะมาอู้เถิงนั่นก็คือเหรียญปี๋ พ.ศ. 2551 นะครับ เหรียญ 25 สตางค์ปี๋ พ.ศ. 2551 ทุกท่านทุกคนก็เคยจะฮู้กั๋นนะครับเนาะว่าเป๋นช่วงปี๋ตี้เปลี่ยนผ่านนะครับ ผลิตจากเนื้อทองเหลืองเป๋นเนื้อทองแดงนะครับเนาะ เป๋นเนื้อทองแดงนะครับ จะเปลี่ยนเป๋นเนื้อทองแดง แล้วก็เปลี่ยนด้านหน้าตวยเป๋นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเนาะ เปลี่ยนเป๋นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเนาะ สำหรับปี๋ พ.ศ. 2551 เนื้อทองแดงนะครับเนาะ ซึ่งมีจ๋ำนวนก๋านผลิตทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ตี้ 93 ล้าน 6 แสนเหรียญตวยกั๋นนะครับ 93 ล้าน 6 แสนเหรียญตวยกั๋นนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงปี๋ พ.ศ. 2551 นะครับเนาะ ซึ่งจะมีกระบวนก๋านผลิตค่อนข้างนักนะครับ ก็คือ 93 ล้าน 6 แสนเหรียญตวยกั๋นนะครับเนาะ แล้วสำหรับเนื้อทองเหลืองนะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองนะครับ เปิ้นผลิตมาอยู่สองเนื้อนะครับ มีสองเนื้อ นั่นคือปี๋ พ.ศ. 2551 นะครับ มีสองเนื้อนะครับเนาะ มีสองเนื้อนะครับ มีสองเนื้อตวยกั๋น เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะครับ ปี๋ 51 นะครับเนาะ ปี๋ 51 นะครับ ครับ นี่คือปี๋ 51 นะครับเนาะ ปี๋ 51 เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ปี๋ 2551 นะครับ เนื้อทองเหลือง ซึ่งผลิตออกมาทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่ 255,600 เหรียญนะครับเนาะ ต้องขออภัยตวยนะครับ ผลิตเนื้อทองเหลืองปี๋ 51 ผลิตออกมาอยู่ตี้ 55,600 เหรียญด้วยกั๋นนะครับ ผลิตน้อยกว่าเนื้อทองแดงนะครับ น้อยกว่าเนื้อทองแดง เพราะว่าเนื้อทองแดงนั้นผลิตอยู่ตี้ 93 ล้าน 6 แสนนะครับ เหรียญตี้ปู่หนานจะมาประกาศต๋ามหานั่นก็คือเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองนะครับ ใครๆ หลายท่านนะครับ ลองค้นผ่อนะครับเนาะ ต๋ามหลังตู้เย็น หลังทีวี ต๋ามหัวเตียง ในกระปุก ในแอป ในก๊อกต่างๆ ตี้เฮาได้จากก๋านถอนมา เอามาใส่ไว้ ลองค้นหาดูนะครับ ถ้าหากมีเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ปี๋ 51 นะครับ ปู่หนานฮับซื้อนะครับเนาะ ปู่หนานฮับซื้อนะครับ ปู่หนานฮับซื้อนะครับ นะครับเนาะ ปู่หนานฮับซื้อนะครับเนาะ ถ้ามีเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ปู่หนานฮับซื้อเลยนะครับเนาะ เนี่ยครับ นะครับ ด้านหน้าเป๋นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเนาะ ด้านหน้าจะเป๋นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป๋นปี๋ 51 นะครับ ปู่หนานฮับซื้อนะครับ ขั้นต่ำนะครับ เริ่มตี้ 3,000 นะครับ 3,000 ขึ้นนะครับ ฮับซื้อต๋ามสภาพนะครับเนาะ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์ ปี๋ พ.ศ. 2551 ของในหลวงรัชกาลตี้ 9 แบบพระเศียรเล็กแบบนี้ ปี๋ 51 นะครับ ขั้นต่ำ 3,000 ขึ้นนะครับเนาะ ปู่หนานประกาศฮับซื้อเนาะ นะครับเนาะ เพราะว่ายังว่านะครับ จ๋ำนวนก๋าน นะครับ เพราะว่าจ๋ำนวนก๋านผลิตค่อนข้างจะน้อยนะครับ อยู่ตี้ 200,000 นะครับ อยู่ตี้ 255,600 เหรียญนะครับเนาะ สำหรับปี๋ 51 เนื้อทองเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ มีแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ เนื้อทองเหลือง ถ้าใผมีนะครับ ลองค้นหาผ่อลอนะครับ ลองค้นหาดูนะครับเนาะ ถ้าเป๋นเนื้อทองแดง ปู่หนานยังบ่ฮับซื้อนะครับ ถ้าเป๋นเนื้อทองแดง ปู่หนานยังบ่ฮับซื้อเตื้อนะครับ ฮับซื้อเฉพาะเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ในราคาเริ่มต้นตี้ 3,000 นะครับ สภาพผ่านก๋านใจ๊นะครับเนาะ ฮับซื้อเริ่มต้นตี้ 3,000 บาทนะครับ ขั้นต่ำแล้วครับเนาะ นี่ขั้นต่ำนะครับ 3,000 ขึ้นนะครับ อาจจะ 3,500 4,000 เนี่ยครับเนาะ อยู่ตี้ต๋ามสภาพ เหรียญใหม่ๆ UNC ซ้ำแป๋งนะครับเนาะ ปู่หนานยินดีประเมินราคานะครับ ก็ส่งภาพนะครับเนาะ ส่งภาพของเหรียญอะหยังมาหาปู่หนานได้นะครับ ก็ส่งมาประเมินราคาก็ได้นะครับเนาะ ประเมินราคากับปู่หนานได้ฟรีนะครับ ส่งภาพถ้าใผมีเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะ สำหรับของปี๋ 51 นะครับ พระเศียรเล็กแบบนี้ปี๋ 51 นะครับ อันนี้ปู่หนานมาเป๋นตั๋วอย่างนะ อันนี้ปี๋ 50 นะครับ ปี๋ 50 ปู่หนานก็มีนักนะครับ นะครับ ถ้าเป๋นปี๋ 51 แบบนี้บ่ต้องเอียง บ่ต้องเฉียงหยังสักอย่างนะครับเนาะ ขอหื้อดูแค่ พ.ศ. อย่างเดียว ขอหื้อเป๋นปี๋ พ.ศ. 2551 อย่างเดียวนะครับเนาะ ปู่หนานฮับซื้อเริ่มต้นตี้ 3,000 บาทนะครับเนาะ เริ่มต้น 3,000 บาท ส่งรูปภาพนะครับ หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ มาตางไลน์ปู่หนานได้เลยนะครับเนาะ นี่ครับ ส่งมาตางไอดีไลน์นี่ได้เลยนะครับ ต๋ามไลน์นี่นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับเนาะ พิมพ์เข้าไปเลย @puhnan0637 นะครับ หรือสแกน QR code นี่ได้นะครับเนาะ ส่งคลิปวิดีโอสั้นๆ หรือรูปภาพนะครับ ของเหรียญนะครับ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองนะครับ ปี๋ 51 มาประเมินราคากับปู่หนานได้นะครับเนาะ ปู่หนานหื้อราคาขั้นต่ำนะครับเนาะ 3,000 ขึ้นนะครับ ขั้นต่ำ 3,000 แล้วนะ นะครับเนาะ ต๋ามสภาพนะครับ ต๋ามสภาพ อย่างปู่หนานบอกไว้นะครับ เหรียญถ้ามันจะดำจะเป๋นอะหยังกะจ้างนะครับ บ่ต้องไปขัดไปล้างนะครับเนาะ บ่ขัดไปล้าง เพราะว่าเดี๋ยวเหรียญจะมีก๋านสึกหรอเป๋นฮอยอะครับเนาะ เหรียญผ่านก๋านใจ๊ก็ย่อมมีก๋านสึกหรอ ถ้าเฮาไปขัดมันแหมนะครับ ราคาก็จะตกนะครับเนาะ ราคาก็จะตกไปนะครับเนาะ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์นะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะ สำหรับเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ก็จะไปลืมนะครับเนาะ ถ้าใผมีนะครับเนาะ ถ้าใผมีนะครับ ถ้าใผมีนะครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเนาะ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ส่งมาประเมินราคากับปู่หนานได้นะครับเนาะ ปี๋ 51 นะครับเนาะ ขั้นต่ำ 3,000 บาทด้วยกั๋นนะครับ ต๋อนนี้นะครับเนาะ ปู่หนานเข้าไปดูได้ไลน์ได้แล้วนะครับเนาะ ก็ได้ฮับเครื่องมาเรียบร้อยนะครับเนาะ เพราะว่าเปิ้นส่งไปเข้าศูนย์ตางกรุงทงกรุงเทพฯ อย่างหั้วนะครับเนาะ เพราะว่าต๋อนนี้เข้าระบบได้แล้วนะครับ แต่ข้อมูลเดิมในนั้นนะครับ บ่มีแล้วนะครับเนาะ ตี้ท่านตี้ได้ส่งมาก็ต้องขออภัยตวยนะครับเนาะ ตี้ข้อมูลมันหาย หรือจะส่งมาใหม่นะครับเนาะ รบกวนส่งมาใหม่นะครับ ตี้จะมาสอบถามประเมินราคานะครับ นะครับเนาะ ถ้าใผมีนะครับเนาะ เหรียญ 25 สตางค์ ปี๋ พ.ศ. 2551 เนื้อทองเหลืองนะครับ พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเนาะ ถ้าตรงต๋ามตี้ปู่หนานประกาศนะครับเนาะ ตรงต๋ามปู่หนานประกาศว่ามีเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลือง ปี๋ พ.ศ. 2551 พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ส่งมาเลยนะครับเนาะ ส่งมาเลย ปู่หนานฮับซื้อนะครับ ปู่หนานยินดีฮับซื้อ ยินดีประเมินราคาหื้อนะครับเนาะ นะครับ จะไปลืมนะครับ จะไปลืมนะครับเนาะ ลองผ่อในกระปุกออมสิน หรือบนหัวเตียงนะครับ หรือต๋ามตู้ต๋ามหยังเนี่ยครับเนาะ ลองผ่อนะครับ ตี้ใผมีนะครับเนาะ ถ้าเหรียญมันสกปรกแบบนี้ บ่ต้องไปขัดมันนะครับเนาะ ปู่หนานฮับซื้อต๋ามสภาพอยู่นะ ถ้าเป๋นเหรียญอย่างเงี้ย สภาพแบบนี้ แต่ขอเป๋นปี๋ 51 นะครับ ขอใผมีจริงนะครับ ขอของแต๊ของจริงนะครับเนาะ สภาพแบบนี้ก็ส่งมาเลยนะครับ สภาพแบบนี้ก็ขั้นต่ำก็ 3,000 แล้วนะครับเนี่ย 3,000 ปู่หนานฮับซื้ออยู่นะ 3,000 สภาพนะครับเนาะ นะครับ ถ้าสวยๆ งามๆ นะครับ ก็มีราคาเพิ่มขึ้นแหมนะครับเนาะ เอาละครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่ว่าจะเป๋นกำอู้กำจ๋า หรืออู้ขาดตกบกพร่อง หรือข้อมูลอาจจะผิดพลาดประการใด ต้องขอสุมาประทานอภัยและขอโทษทุกๆ ท่านทุกๆ คนตวยนะครับเนาะ หวังว่าข้อมูลนี้ คงจะเป๋นประโยชน์บ่มากก็น้อยสำหรับทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อปู่หนานตวย เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปหื้อกับปู่หนานนะครับเนาะ ปู่หนานก็จะมีก๋ำลังใจ๋ มีคนเข้ามาดูเยอะนะครับเนาะ มีคนกดไลก์กดแชร์หื้อปู่หนาน ปู่หนานก็จะมีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อน เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า คลิปนี้เหรียญ25 สตางค์ปี๋ 51 นะครับเนาะ กับปู่หนานต้องขอตั๋วลาไปก่อน เจอกั๋นใหม่ในคลิปหน้า EP หน้า สวัสดีครับ